คิดซะว่าเรามากับดวงครับ ไป โอ้โหจะดึกอยู่แล้ว คือผมมีเพชรแค่500ไง <laughs> คือกูมีเพชรแค่500ไง ไอ คิดซะว่าเรามากับดวงครับ ผมว่าผมใช้ดวงของปีนี้หมดแล้วว่ะ หมดแล้วดวงกูหมดแล้ว เฮ้ย ก็มีอยู่500เพชรก็ได้เฉยเลย อะไรวะเนี่ย ว้าว นี่เป็นไงยังเหลืออีกนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะหาว่าขิงใส่ก่อนใส่ก่อนอุ้ย อุ้ยจุย ทุกคน ว้าว หมุนหน่อยหมุนหน่อยโอ้โห ย่างเท่โอ้โหเป็นไงเป็นไง เท่เหมือนกันนะครับเนี่ย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ผมอุตส่าห์สุ่มมา100เพชรแต่ทุกคนโอ้โห สุ่มมาแค่2 ครั้งเองอะไม่ถึง100เพชรด้วยมั้ง ใช้ดวงหมดแล้วอ่ะโคตรเศร้าเลยชีวิต อ้าวสกายอีกแล้วปืนเมื่อกี้เลย ขึ้นไปยะหน้าเลยครับขึ้นไปยะมาเลยครับอ้าว เฮ้ยสวย กกไม้หรอกกไม้หรอกกไม้หรอ มันไม่มีใครจะโหดเท่าผมหรอกครับตาไหนอ่ะ สวยครับสวย สวย โอ้โหไม่โดน สวย โอเคหมดตี้ มา สุดแล้วก็ต้องหยิบสไนด์มาเล่น ชุบเหรอ ดวงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็ต้องตรงนี้แหละ เยียบครับ เฮ้ยเจอคนด้วย หัวแตก อันนี้เขายิงกันเสร็จแล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกไปนั่งฟาร์มศพแล้วอยู่ดีมีคนมาหลอยหลังอะไรเงี้ย แต่เอ๋ไม่มีอะไร วู้ วู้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  ไม่มีใครชุบละเฮ้ยเจอละอุ้ยสองตัว เงียบ เงียบ ชึบปึ๊บมีปะ เฮ้ยชิบหายแล้ว ปั๊บ อาฮ่าชุบอีกแล้ว รอบนี้ไม่พลาดแน่ผมจะปล่อยให้เขาชุบกันด้วยครับ เอาเลยน้องเอ้ยอยากทำอะไรก็ทำไปพี่จะรอยิงเพื่อนน้องอยู่ตรงนี้แหละ น้องชุบเสร็จเมื่อไหร่น้องก็ตายอ่ะ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งมงเหรอมงเหรอมงเฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนแม็ก เฮ้ย เฮ้ยดาวหนึ่ง เฮ้ย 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 เฮ้ยดาว สวย เฮ้ยดาว ไป ต้องตึงก่อนต้องตึงก่อนหาท่าตึงก่อนท่านี้ก็ได้ ตึงไหมก็ต้องตึงอยู่แล้ว เอาอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้เราฟาร์มหมดแล้วเนาะน่าจะเหลือศพนี้ศพหนึ่งที่ยังไม่ได้ฟาร์ม ก็ถือว่าเติงอยู่นี่ยิงบอดปะครับเนี่ย แขนโผล่ขนาดนี้ยิงไม่โดนได้ไงวะ ตอนนี้โซนอเมริกาเล่นแล้วนะครับผับจีเปิดไปแล้ว ชักช้า โอ้ย20 คิวเนี่ยยิงไปยิงมาเนี่ยโอ้โหได้เรื่องเหมือนกันนะพี่เสือ เฮ้ยยังไม่ได้ดูหน้าพี่เสือแบบชัดๆเลยนี่ว่าดูดิ มีเสือขี่คอด้วยแล้วก็เวลายิงได้มันก็จะออกมาใช่ป่ะนี่ดูใกล้ๆมันสวยอยู่นะทรงผมเขาก็สวยนะครับ นี่มีเสือขี่คอด้วย มา ตัวท้าย ไปไหน เมื่อกี้เห็นมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นั่นไงตรงข้าม มาผมจะ เล่นยิงวางไอวอ เฉียบ เฉียบสุดๆ พี่เอาชุดมาจากไหนเป็นของ Free Fire Max เซิร์ฟสิงคโปร์ครับ คือเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยเข้าแล้ว แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู